เอาขอแล้วนะ เป็นอะไรกันมาคนกลางเป็นอะไรเราเนี่ย เราเนี่ย
คนกลางนี่เป็นปวดขาค่ะ ปวดเข่าเสื่อม
อ้าวเสื้อดำเป็นอะไรมา
เป็นทุกข์เป็นเหนื่อยค่ะ
เป็นทุกข์เป็นเหนื่อย
จ้ะ
<laughs> เออนี่เป็นอะไรมาดู
มันอ้วกแล้วมันปวดหลังปวดเอวค่ะ
เออ
คุณนายค่ะ
อ้าว พอแล้วนะเอาคนกลางก่อนแล้วกันนะ ทำสักคนละสองร้อยนะวัดไหนก็ได้นะคนละสองร้อยวัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
ที่เจ้ากรรมนายเวรไปนะ มีปอบกับงูไม่มีอะไรเนี่ยปอบกับงูเนี่ยเราอะ
ครับ
ทำสองร้อยที่กับปอบกับงูเข้าใจไหม เดินไปเลยโล่งไหม ปอบกับงูก็สิงเราอยู่
ค่ะ
ทำบุญให้ปอบงูเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ อยู่วัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์ไป เดินดูโล่งหรือยัง
ไม่ไม่ไม่มีข้อมูล
ง่าย
โล่งค่ะ
เออศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
คิดว่าหมดร้อยเลยค่ะ
เออ ลงแล้วนะหายแล้วนะ
ค่ะ
เออ ก่อนหน้าเป็นอะไรมา ปวดตรงไหน
ปวดเข่าค่ะ ปวดเข่า
เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ไม่มาไม่มาแล้วสิบปี
เพิ่งเห็นนะคะเห็นสองสามวันเนี่ย
อ้าวคนไหนต่อไปจะได้หายแบบพี่กันบ้าง
ให้ลูกสะใภ้ก่อนค่ะคนนี้ก็ป่วยป่วยป่วยหนัก
เอามา คิดกันเลย เออคิดไปหน่อยนะเดี๋ยวพี่เคาะไม่ได้นะเอาเคาะเคาะแล้ว อันนี้โดนคุณไสย ท้องขาก็จะชา มันจะเป็นที่ท้องปวดท้อง ขาก็ชาจะชาด้วย มึนหัวไปหมดนั่นน่ะตรงเนี้ย เอา เดินดู เดิน มาสร้อยเออดีนะ ลงหรือยัง เอาศูนย์ถึงร้อยร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
เอามาขอพรตรงนี้นะ ให้ท่านช่วยอีกแรงหนึ่ง หรือไปทำบุญนะคนละสองร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ นี่เป็นอะไรมา
ปวดขาค่ะ
อ้าวสร้อยมาเสกไปทั้งตัวแล้ว เดินดูโล่งไหม เป็นยังไง
หนูเคยเจ็บตรงนี้แต่ไม่เจ็บแล้วค่ะ
ไม่เจ็บแล้วนะหายแล้วนะศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบมาขอพรหนุนเลย เอา